ซึ่งเทปนี้นะคะ เราอยู่กับวิชาประกัน ถ้าใครซื้อประกันแปลว่าแช่งให้ตัวเองตายเร็ว
ตอนเด็กๆคือคิดเรื่องประกันแล้วหรอ
เคยดีนะ
เอาตรงนะโตมาตอนนี้ยังไม่คิดเลย แล้วจะบอกว่าแขกรับเชิญที่จะมาเล่าวันนี้ เคยเกือบติดคุก
หนูเจอมากับตัวมันเกิดอะไรขึ้น
คือ
จนออกข่าวอีดอกแบบ
เกือบติดคุก
ทำไมจะให้หนูติดคุกให้ได้วะ
เขาให้ตรวจแรงๆ ประกันสังคมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของถ้าเพื่อนไม่ครบประกันสังคมจะช่วยหรือเปล่า ประกันสังคมนี่
ประกันว่ามีสังคมแน่นอน
ประกันสังคมนี่ช่วยเรื่องอะไร
อันนั้นสันดานอันนั้นสันดานไม่สังคม สมมุติเราได้รายได้ 15,000 การตัดประกันสังคมคือ750 บาทแล้วก็บริษัทอีก750 บาทรู้เชื่อไหมว่าเด็กตอนนี้ที่เรียนอยู่ก็ไม่รู้
คือตอนที่หนูเคยทำอะแล้วมันหักประกันสังคมอะไม่หักได้ไหมนี่ไม่ได้สั่งอันนี้ไม่ได้สั่งหักทำไมไม่ได้เคยทำไม่เอา
เข้าใจว่า ใช่
งั้นคำถามแรกเลยค่ะเราจำเป็นต้องมีประกันทุกคนไหม?